เนี่ยก็คือ
จ้าของเพิ่นเพิ่นอยากเอาบ้านเจ้าของเพิ่นอันดังค่ะ
ให้ เออ
ไม่ก็ทำไป
มันบ่แมนแม่คือ
สี่สิบเอ็ด
ตั้งใจไงครับอ่า
เบาคือเบาไว้แล้วไงครับเบาไปแล้วครับ
ก็เว้าชื่อๆนี่ล่ะเป็นหยัง
เออพูดถึงว่าผมพูดไว้แล้ว
อ่าอ่า
ว่าผมจะเอามาติดกระสุนอ่าติดต้นกระถินวัดบ้าน
ใช้แบบ
อ่า
แสงทอง
อ่
อืม
เพราะว่าผมมีโอกาสได้
า
เฮ้
ทำผมก็อยากทำเยอะๆ
แม่นผู้ใดเข้ามานี่
ใส่ต้นวัด
เข้าใจบอ
นี่
แสงทองต้นวัดวัดแสง
ยูพี่ครับนี่จะแบ่งพันไหมครับ
ว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปปักวัดแสงทองมาเด้อ
โอ้ คำบ้านเจ้าของนะเอาแบ่งพันโลด
เออ
ลุงมน
ว่า
คุยกับป้าเหรอบ่
โอหรือยังโอหรือยัง เห็นไหมไม่จะฟาดเดี๋ยว
เกือบตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อนตอบก่อนดีกว่า
จะตอบก่อนหน่อย
ส่งไล่นะบ่
ปิดเสียงบ่
ยาที่ปิดตับก่อน
อ่าปิดปิด
ชิดปากไป
ตั้งต้นกระถินแล้ว
สี่
แล้วก็
แต่ว่ายังยังไม่ตั้งนะ
ไอ้
ห้า
ต้น ไอ้เงินต้นหนึ่งหมื่นยังไม่ตั้งนะก็คือตอนนี้ก็
ถ้าเหลือก็ตาม
หก
คือแบบ
ช็อปใหญ่เนี่ยมันจะเป็นประกัน
ทุกคนที่มาที่บ้านก็ค่อยๆมาแปะกันเยอะแยะเลย
เจ็ด
เดี๋ยวเอาสายๆก่อนเราจะไลฟ์นะ
แปด
คือคือเขาไปซ่อมรถแหละ
ตั้งแปะหนึ่งหมื่น
โอ้เอาแบ่งพันมาใส่เดี๋ยวเอาแบ่งร้อยหนึ่งสอง
เขาเอารถ
มาแปะแล้วมาใส่แล้วเงินทำบุญก็
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตอนนี้ก็เริ่ม
หกพัน
ก็คือถ้ามัน
หกพันบ่ต้นน่ะนะ
แต่ ครับแล้วหกพันแต่ว่าผมแลกออกมา
คือสภาพคือสูง
ต้องแปะเสาก่อนให้เรียบร้อยนะทุกคนก่อนจะแปะ
จะเอา
ปัญหาปุ๊บอะ
เงิน
จะเอานี่อีก
ประกันร้านอะมันไม่เหมือนประกันศูนย์ไง
แปดต้นเอามาใส่อีกแปดต้นครับ
โอเค ต้องแปะเสาให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
แล้ว รู้สึกว่า กูนะถูกกว่าตั้งหลายเนาะ
ทำเลยป้าแตน
จะทำไหมคะยังไม่ครบค่ะ
ต่างกันหลักพันนะนะ
เออทำเลยทำเลย
ยังไม่ครบมันยังไม่ครบ
แล้วทีเนี้ย เขาเกิดใหม่ขึ้นมานะเขาก็มีหูจักเว้ามา
ยังไม่ครบ ยังไม่ได้ครบเลยลุง
พัก
ทำต้นไหน
รู้เลย
ช่วยกันพันต้นก่อนเปรี้ยวว่างงานหรือเปล่า
เสร็จก่อนบอกเขา
พันต้นกระถิน
ให้
ซอย
นั่งกดเข้าเหงาไว้อยู่
อย่าไปยุ่งกับแอดมินทำไมล่ะแอดมินก็เฮ็ดงานนั่นน่ะ
ยังไงยังไม่นั่งฟังเพลงกัน คอยฉันคอยเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
แต่ไม่รู้ออเดอร์มาเมื่อไหร่ อันนี้กระจายออกมาเด้อป้าเด้อ
แน่ อืม
อย่าจมเด้อ
เจ๊ตั้งค่ะ
ไอ้จะปะเอามามันเวลาหอยเงินมันยากมันสิมันจะขั้นต้นยากมันยังดอก
ร่วมบุญนะคะกับ ไลฟ์แอปชั่นของตัวเองนะคะเอามาร่วมบุญนะคะ
มันจะมาลงตรงนั่ง
อ่า
มันต้องช่วยกันขั้นต้นให้มันแล้ว
ก็คือไม่ได้เอาเข้าไปใช้ส่วนตัวนะคะคือเอามาทำบุญทั้งหมดเลยนะคะ
ตัดออกริบบิ้นนะตัดออกตัดออกเลย
ตกลงที่เขาเอง
เออตัดแล้วพันแล้วก็แปะช่วยกัน
อนุโมทนาบุญกับชิดปากแปรด้วยนะคะจ้า
ตัดสั้นๆแล้วก็แปะ
ป้าป้าป้า
พี่พี่ติ๋วไปไหนแล้วพี่ติ๋วอะ
ค่ะโอเคคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปนะคะสวัสดีค่ะ
พี่ติวไปถ่ายอันพุ่นเด้
โอ้ยบอกเลยจะเล่นไป
เฮ้ย เท่านี้เนาะ
เอาเสร็จเลย
ถ้าจะไปเบิ่งสถานการณ์
ได้มาแล้วแม่นผู้ใดซะให้มันนอก อย่าหาเห่าใส่หัวผมคันก็คันพอแห้งแล้ว
อันนั้นอะไรบันนี้เปิดคลิประไดท่าอีระได
เอาก็เปิดแต่หึงเลยได้บู
เอาเอา
แอดมินค่ะไม่ใช่โซฟาค่ะ
เพิ่นไปใส่อีกแล้วป้าบัดนี้ เอาเอาเหลือสองตัวนี้
อ้าถึงอัน
โอเค
กระพันอันนี้ก่อนกระพันต้นอันนี้ก่อน
ห้านาที
เอาซื้อคลิปไปก่อนคลิปนี้แล้ว
ลูกค้าสนใจเป็นเซรั่มหรือครีมคะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าลูกค้าสะดวกโอนหรือปลายทางคะ
เป็นเรื่องอย่างนี้
ต้นฮัก
ครับ
ถ่ายให้ย่าหน่อย
ยานี้หมดยัง
อ่าลูกค้าแนบไลน์ไหมคะ
ยานี้หมดยัง
นี่ไง อยู่อยู่กับอันนั้นอยู่กับชิดนะ
บัดนี้
ลูกค้าสะดวก
บอก
ยากตรง
โอนเงินไหมคะ
นั่งอยู่
บาวนกกับบัดยากของอยู่นี่
อ่าโอ เคถ้างั้นเอาแบบโอนดีกว่าเนาะเพราะว่า
เขาว่าว่าลุงไม่ให้อยู่
เพราะว่าถ้าโอน
ลุงไล่ออกจากบ้านค่ะ
ที่ที่เขาอบรมเฮ็ดเองนะที่ที่
เฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วแล้วอีหยังแล้วแล้วก็ทายทายก่อนอันนี้
เนาะ ย่าสิ
เออ
เจ้าของเราเอาตั้งต้นทุน
ข่อยก็ว่ามันอยู่แล้วเฮ็ดแล้วไปแล้วเจ้าเขาไปอยู่ไหนเฮ็ดไปโลด
เดี๋ยวใช่ค่ะเดี๋ยว
เบิดแล้วครับแล้วแต่
อันไหน
แอดมินจะเพิ่มเพื่อน
เอานั่นไปติด
เอามา
จากตรงนี้ไปนะคะแล้วเดี๋ยว
ย่าสิ
ฮะ
ชิโร่เล็กอันนั้นน่ะอยู่ชิโร่
เดี๋ยวแดนมาหาเดี๋ยว
เล็กมาบอก
มาถวาย
จริงๆเขามา
หมอคุณจะได้สิมา
ก็บอกแล้ว
เจ้าก็บอก
มาหมอ
เล็กอันเตาปิดน่ะนะเอามาดู
เจ้าก็ได้ว่ามันเสร็จแล้ว
หาเล่าเองเลย
คนละปิดช่อย
เปิดได้แล้วบ่
ยัง
ทำไมมาลงที่เหลือใหม่คุณทนายเลย
ยัง
ยัง
บอกยัง
เอาย่างเครื่องคอยดับแล้ว
เออ
เอาอันนั้น
เครื่องตายแล้ว
เพราะว่ามืออื่นมากแล้วสิมามือนั้นถ้าว่าเฮาอยาก
พันไหม
เอา
บ่ได้ให้เรา
เอาริบบิ้นพันเลยทุกคน
เครื่อง
พัน
พัน
คอยอยู่ทาง
ริบบิ้น
บ่ได้
เลย
ไหนบ่เนี่ย
ให้เรา
ริบบิ้นต่อ
ตอนตอนลงตอนจะลงคลิปแล้วนะมันเข้าไปหาให้
เดี๋ยวผมจะ จะเอาลงจะเอานี่ใส่เอง
เอาของผม
เดี๋ยวให้หอดแปดนาทีก่อน
โอ้เจะวานใส่เบิดแล้ว
บอลเบอร์
มื่อนั้นมั่นใจนะว่า
มันหลายเลยว่านี่เป็นสามใบ
เดี๋ยวให้มันแล้วก่อน
นะเอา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 
เชื่อ
อ่ะอ่ะ
ผมติดแล้วแล้วนะครับผม
เดี๋ยวต้น
ได้แล้วบอก
ผมติดแล้วแล้วนะครับหกพันหกร้อยสามสิบบาทครับ
ติดแล้วก็มาติดอันนี้ช่อยเลย
หกพันหกร้อยสามสิบบาทนะครับค่าคอมมิชชั่น
ริบบิ้นนะตัดเลยตัดให้มันอันนั้นเลย
จากกาแฟกกอก
จะได้ เยอะๆได้หลายอัน
จากกาแฟกกอกแล้วก็ของทีวีสกินรอบแรกนะครับ รอบสองยังไม่จ่ายนะครับผมเดี๋ยวจะทวงอยู่ครับ
ย่าคะ ย่า ย่า
จ้า
ป้าป้า
ครับครับ
ได้ยินบ่
อืม
รอบสองค่าใช้จ่ายนะครับของทีพีสกินนะครับ
ครับ
รอบแรกผมติดไปแล้วนะครับ
รอบสองไม่ได้ใส่ซองอยู่แต่ว่าแล้วแล้วว่าแล้วมัน
โอ้ยเปิดเสียงหัวเราะเด้
มันวุ่นวายหลาย
รอบสองเมื่อไหร่ครับรอบสองเมื่อไหร่ครับแอดมินครับ
มันเมื่อกี้เขาโทรหายังครับผมส่งไปแล้ว
รอบแรกผมผมติด
มีแลกบ่
บ่นี่ลุงก็
ต้นกระถินไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่มีของพี่ชิด
โอเค
แลกนะจะ
ตา
ครับ
พันหนึ่ง
จบข่าว
พบมาออกมาพอดีเลยนี่
ลุงผมมีของผมเพลง
มา
มันไม่มันไม่
ไหน
อ๋อไม่ยากครับไม่ยากครับเพราะว่า
ถึงห้าร้อยกล่องก็เลยไม่มี
ไปลืม
ไม่ถึงห้าร้อยกล่อง
ถ้าเขาสั่งก็เขาเข้าผมอยู่แล้วครับ
ไปลืมบอกเจ้า
คอยเรียนบอกเจ้าโอ้ตายจบข่าวเลยบัดเนี่ย
ครับ
ก็ลืมบอกเจ้าแล้วว่ะ
เขาคุยกันแล้วเนาะโอเคครับ
ริบบิ้นนะตัดออกเลยนะตัดเป็นชิ้นส่วนก็ได้ มันมีหลายอันอยู่ช่วยกันหมุนริบบิ้น
อันนี้ก็ครับ
ก็ติดไปแล้วนะครับหกพัน
อาส่ง จะให้
หกพันหกร้อยสามสิบหกสามศูนย์ป้า
ได้ครับได้
นี่คือ
ป้าหก
ครับ
ความคืบหน้า
สามศูนย์นะป้าเด้อ
ครับสวัสดี
ฮะ
ชิดติดต้นกระถินไป
ครับ
ไม่อย่างนั้นนะของผู้อื่นต้องชิดปนับ
หกสามศูนย์
อ่ามันลูกเห็นบอลเนี่ย
สาธุสาธุซิด
เห็นลูกเงิน
สาธุเด้
ครับผม
สาธุสาธุ
อชีส
ให้ได้บุญได้หลายเด้อซิดเด้อร่ำ
โอ้
ก็สิ
รวย
อันยาที่
รวมทั้งเบิดแล้วติดติดติด
สุขภาพแข็งแรง
ก็ก็สิติด
ยอดไว้อีกสองพันนะเนี่ยแปดพันแล้วเนี่ย
อัน
โอ้ยต้นนี้เป็นหมื่นแล้วครับ
ต้นละร้อยหนึ่งนี่เฮ็ดจังไดมีใบพันนี่
แตะแตะ
แตก
เดี๋ยว
แตะจ้ะแตะน้ำปลา
เลย
แตะ
แตกออก
แตน
แตกอยู่ไส
ไม่จะมาแยกของเบิดออก
แตก ออก
อะเฮ็ดให้แหน่
ไหน
หนักปวดผู้เดียวมันก็คือ
แตกน้ำปลาแตนเด้อ
อ่ะเฮ็ด
ครับ
ที่ใส่
แตกมาใส่ต้นละร้อยคือกันหนละมันจังได้เงิน
อย่าเพิ่งแรกอย่าเพิ่งแรก ทำต้นให้เสร็จก่อนเนี่ยไอ้ต้นทองทองๆเนี่ยให้หมุนนี่ให้เสร็จก่อนไม่งั้นมันก็จะแปะแต่เงินอยู่เนี่ย
หรือว่าเป็น
เดี๋ยวเราค่อยทำต้นให้เสร็จทีเดียวเราค่อยแปะเลย
เอาแรกนะไอ
ไม่งั้นมันก็ไม่เสร็จสิช่วยกันหมุนต้นก่อน
แอน แรกนะ เอาเตียบมาติ๊บ
โอ้ยเงินละเห
ว่าอย่างนั้น
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งแลกยาชี้พันเสาให้มันเสร็จก่อนเนี่ย
เนี่ยละมามาพี่แอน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 
มัน
อ๋อพันเสาก่อนบ่เอา
พอ ใช่ พอไม่เสร็จแล้วก็จะห้อยเงินห้อย
ตั้งสาวเสร็จก่อน
มามาเขาแรกให้มาไป
เงินไง มันก็ไม่เรียบร้อย
คือ พี่เอาใส่ต้นนั้นแล้วก็พี่ดึงออก 900 ก็
ลูกจะเลขให้ป้ามันจะขึ้น
เออ
สิ้นเรื่องตามต้นน่ะ
นี่ดึงออกดึง
แล้วก็ดึงออก 900
อันยาง
เออ
แล้วก็
ดึง
ถูไป
แล้ว
ออกเก้า
ไปติดต้นอ
ถูมา
ร้อย
เออแล้ว
ื่น
แล้วก็ไป
ถ่ายคลิป
มัน
ติดตึง
ไว้ถ่ายคลิป
ไอ้นี่
เออถ่าย
ไว้เออ
มันเป็นต้นมันจะรุด
คลิปไว้เป็นหลักฐานว่าดึงออก
เออ
900
อ่าถ่ายคลิปไว้
นั่นแหละ
คุณเอาแบงค์พันไปติดก็แค่นั้นเองแบงค์ร้อยมันก็เยอะแยะนะครับ
ได้ได้ได้ หนึ่ง
ครับนั่นแหละถูกแล้ว
สอง สาม สี่
บ่ได้ถ่ายคลิปหรอกค่ะ เอาไปอันพึงให้มองโทรศัพท์แล้วก็จบ
ห้า ห้า
โอเค
เรื่อง
หก
เออยังไงนี่
จบเรื่องนะครับ
เจ็ด
ยังรอใช่ไหมครับ
แปด
ก็ต้นมันยังไม่เสร็จเลยช่วยกันพันก่อนสิลุงจิม
เก้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้นเสร็จก่อนเด้อ
อ่ะติดติดเลยทีนี้นะ
อ๋อ
อัน
ให้ต้น
พันต้นสีทองเนี่ย
นี้ย่าก็จะติดทีนี้ละพันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราจะได้ห้อยเงินสะดวกไง
จ้า
อืม
จ้าจ้า
ย่าจะติดใส่นี่
จ้า
ค่ะ
เลยเก้า
จ้า
เดี๋ยวเรา
นี่ไงริบบิ้น
ร้อยแล้วก็
เดี๋ยวเราเข้า
มีตั้งหลายอัน
แล้วก็
มาใหม่นะครับให้ให้ต้นมันสุกก่อนเนาะ
อ่ะต้นนี้นะแปลว่าโพธินะติดแล้ว
อ่า
ริบบิ้นมีหลายอันลุงจิมมี่
อ่าไปนี่
จ้า
ขออนุญาต
เลย
จ้า
ปิ้ว
จ้าจ้าจ้าไปก่อนนะครับ
พันเลยค่ะ
ไปก่อนนะครับ
จะไปไหนอ่ะ
ไป เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับ
ก็รอแบบเนี้ย พอ
เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมานะครับ
ให้ช่วยกันหมุนแบบไปแล้วไปแล้ว พอตอนไลฟ์มากันตึม
โอ้
เอาร้องร้องเพลงพร้อมกัน
เดี๋ยว
เขาคือจมจริง
ไปเธอไปสู่ที่ชอบแล้วอย่ามาหลอก
ว้า โอ้ย
โอ้ยถ่ายทันเลย
ร้องเพลงลุงจิม
เอ
ไม่ถ่ายไม่ทันเลยนี่แต่คนถ่ายแล้วไม่ได้ถ่ายเลย
อเพลงใครอ่ะ เพลงลุงจิมเหรอ
อ่า
แห้งรองไหลุงกิม
อ่ะตัว
มาสร้าง
ครับผม
นี้นะใส่แล้วใส่แล้ว
ว่าแต่
อ๋อใส่แล้วเนาะ
ตัวเอาเอาเอาใส่แล้ว
เนี่ยเราจะต้องเรา
สคาตัวนี้ไปนี่
มันเป็นเพลงสนุกสน
จะพันให้ต้นเป็นแบบ
ไปเลย
าน
นี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อย
ตีเลยอธิษฐานไป
จะไลฟ์เนาะ
วันนี้เราทำบุญเราต้องสนุกสนาน
ครับผม อย่าซีเรียสอย่าจมไหล
อย่าซีเรียสอย่าบ่น
เออ
ต้นไหนที่พันเสร็จแล้วก็จะแปะบัญชีใส่
อืม ไอ้นั่นน่ะ
อะไร
จืดจืด
เจ็ดแอลกอฮอล์
จืดจืดสีเหลือง
เก้าร้อยค่าต้นเด้อ
อ่ะจืดๆนะ
อะไรสีเหลืองตึ๊ด
อ่ะจืดๆนะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะ
อ่ะจืดๆนะ
ครับผม
อ่ะจืดๆ
คะทุกคน
จืดจืด
เอา
อ่า TP Skin
อะไร
สว่าง
นะคะ TP Skin อย่า
จืด
สว่างเลยสว่าง
ลืมนะคะ
ๆอ่ะย่าย่า
เลย
พี่
ขายของอีกแล้ว
ฝากกดติดตามด้วยค่ะฝากกดติดตามด้วยค่ะ
ของน้องนะเก้าแล้วบ่
แล้วก็จะตั้ง
ลงให้หน่อย
ใช่ไปแน่หันจะเข้า
ยัง
สวัสดีค่ะ
ยาชิของยาชิด้วยของยาชิ
ฮะ
สว่านสว่าน
ด้วย
ติดแล้วบ่
จืดจืด
จืดจืดสว่าน
ฮะ
ติด
ชิด
ถึงหรือยัง
ติดแล้ว
ยังครับยัง
สว่างจืดจืด
ยังว่ะจืดจืดเพราะ
มึง
เบล
มันหลุด
เจ้าไปไว้ใส่
เบล
ข้างล่างนี่ไงมันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยต้องจดเลยอยู่ว่ายิงมาไม่ต้อง
บ่
โมเมน
จะบ่นั่งไปต้องกิน
โอ้ยได้อะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
เอา เปิดเปิดแนวแนวชาร์จแนวชาร์จแบต
กดแชร์กด subscribe
ดูอยู่อยู่
กดกระดิ่งให้ยาย
จะชาร์จหรือเปล่าลุง
ก็ดู
ค่
ลุงจิม
อยู่
ะ
เห็นสว่านไหมตรงนั้นนะลุง
ขอบคุณค่ะ